สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมารู้จักกับแผนการตลาดของบริษัท Common Corporation ครับ ที่นี่นะครับสมัครฟรีครับ สมัครฟรีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสินค้าที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่เริ่มต้นที่ 1 PV นะครับ 1 PV เท่ากับ 1 บาท และสำหรับผู้บริโภคจะได้อะไร ผู้บริโภคจะได้ส่วนแบ่ง 1% ทุกวันจากคะแนนที่ซื้อสินค้าซึ่งเราเรียกว่า RP Reward Point นะครับ ได้ 1% จากยอดขายทุกๆวันครับ และที่สำคัญนะครับ การขึ้นตำแหน่งเพื่อรับรายได้ที่นี่นะครับ ใช้เงินน้อยมากนะครับ ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งบรอนซ์ครับ ตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยนะครับ ซื้อสินค้านะครับ ครบ 500 บาท 500 PV นะครับ ก็เป็นตำแหน่งนี้ได้นะครับ และตำแหน่งที่2นะครับ เป็นตำแหน่ง Silver ครับ ซื้อสินค้าครบ 5,000 บาท 5,000 PV นะครับ ก็เป็นตำแหน่ง Silver ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่ง Gold ครับ ถ้าซื้อสินค้าครบ 10,000 บาท 10,000 PV นะครับ ก็เป็นตำแหน่ง Gold และตำแหน่งที่4นะครับ ตำแหน่งใหญ่สุดเลย ก็คือตำแหน่งแพลทินัม ถ้าเราซื้อสินค้าครบ 25,000 บาท 25,000 PV นะก็เป็นตำแหน่งแพลทินัมแล้วนะครับ แล้วรายได้นะครับ มีอยู่ 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 เราเรียกว่า Uni Level หรือค่าแนะนำครับ ที่นี่ค่าแนะนำนะครับ จ่าย 5 ชั้นลึกนะครับ จ่าย 5 ชั้นลึกนะครับ มาดูว่าถ้าคุณนะครับ เริ่มต้นธุรกิจนี้แล้วนะครับ คุณไปแนะนำนะครับ ลูกของคุณหรือ G1 นะครับ G1 ไปแนะนำเป็น G2 นะครับ G2 ไปแนะนำก็จะเป็น G3 คุณ G4 ไปแนะนำก็จะเป็น G3 ไปแนะนำก็จะเป็น G4 G4 ไปแนะนำก็จะเป็น G5 นะครับ 5 ชั้นนะครับแบบนี้ครับ ซึ่งนะครับชั้นที่1นะครับ G1 นี่บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้ 10% นะครับ ตลอดชีวิตที่เขาซื้อนะครับ G2 จ่ายให้ 4% G3 จ่ายให้ 2% G4 จ่ายให้ 2% แล้วก็ G5 จ่ายให้ 2% ครับ 2% นะครับ มาดูว่าถ้า G1 เราปิดตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่งที่ 4 นะครับ 25,000 PV 10% ก็คือได้ 2,500 บาทต่อคนนะครับ G2 ซื้อนะครับ ได้ 1,000 บาทต่อคนนะครับ G3 ได้ 500 บาท ต่อคน G4 ซื้อนะครับ เป็นตำแหน่งแพลทินัมเราได้ 500 บาทต่อคน G5 ซื้อเราได้ 500 บาทต่อคนนะครับ แล้วก็ roll up ถ้าใครนะครับในนี้นะครับไม่ดำรงคุณสมบัตินะครับ ข้างล่างก็จะ roll ขึ้นไป หาตำแหน่งที่มี สิทธิ์รับรายได้สูงสุดในข้อนี้คือตำแหน่งแพลทินัมนะครับ แล้วก็คุณไม่ต้องรักษายอด เพื่อรับรายได้ค่าแนะนำนะครับและที่สำคัญคือนะครับ ตำแหน่งทั้ง4ตำแหน่งนะครับ Bronze Silver Gold Plat เนี่ยรับรายได้ต่างกันนะครับตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยครับรับรายได้ค่าแนะนำนะได้แค่นะครับ ชั้นลูกชั้นเดียวนะครับได้แค่ G1 นะครับ ถ้าเป็น Silver จะได้รับ G1 บวกกับ G2 นะครับได้2ชั้น ถ้าเป็น Gold จะได้รับ G1 บวก G2 นะครับบวก G3 3 ชั้นถ้าเป็นตำแหน่ง Plat จะได้ ตั้งแต่ G1 นะครับบวก G2 บวก G3 บวก G4 แล้วก็บวก G5 นะครับ ได้5ชั้นเลยนะครับนี่คือค่าแนะนำคราวนี้เรามาดูรายได้ข้อที่2เราเรียกว่านะครับข้อที่2เราเรียกว่าจับคู่ นะหรือ binary นะครับรายได้ binary เรามาดูนะครับว่า เวลาคุณนะครับ สร้างทีมงานขยายธุรกิจสร้างองค์กรนะครับก็จะมีนะครับฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ ที่สำคัญคือไม่จำกัดชั้นลึกครับ ฝั่งซ้ายนะครับถือว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมียอดที่น้อยกว่าเราเรียกว่าฝั่งอ่อนนะครับ ฝั่งขวานะครับมียอดมากกว่าเราเรียกว่าฝั่งแข็ง ดังนั้นฝั่งอ่อนถ้าสมมุติว่ามานะครับ1ล้านคะแนน1ล้าน PV นะครับ1ล้าน PV ฝั่งแข็งมา1,500,000 PV นะครับ ก็จะ คอมพิวเตอร์ AI ก็จะตัดฝั่งจากฝั่งแข็งออกมา1ล้านนะครับมา balance กับฝั่งอ่อนส่วนที่เหลือคือ 500,000 เนี่ยเอายกยอดไปคำนวณนะครับรายได้ให้กับเราในวันถัดไปไม่ตัดทิ้งนะครับเมื่อ balance กันบริษัทคูณให้ 10% ครับจากคะแนนฝั่งอ่อนก็คือ1ล้านคะแนน1ล้าน PV ก็จะได้วันละ 100,000 บาทนะครับ 100,000 ต่อวันก็คือเดือนละ3ล้านนะครับในรายได้นะครับจับคู่นี้นะครับซึ่งรายได้จับคู่เนี่ยคุณก็ไม่ต้องรักษายอดเพื่อรับรายได้ข้อนี้นะครับ ไม่ต้องรักษายอดและที่สำคัญนะครับ การที่จะรับรายได้ข้อนี้ คุณสมบัติตำแหน่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างตำแหน่งบรอนซ์นะครับ จับคู่นะครับที่จะ รับรายได้นะครับตำแหน่งบรอนซ์จะได้แค่วันละ 1,000 บาท ต่อวัน silver จะรับวันละ 25,000 บาท ต่อวัน Gold ครับจะรับวันละ 50,000 บาทต่อวัน ตำแหน่งแพลทินัมรับสูงสุดเลยครับ 100,000 บาทต่อวันก็คือเดือนละ3ล้านนะครับนี่คือรายได้ข้อที่2จับคู่คราวนี้นะครับทุกท่านครับมาดูรายได้ข้อที่3นะครับเราเรียกว่า matching นะครับ ก็คือ ค่าลิขสิทธิ์จากการสร้างผู้นำนั่นเองนะครับ matching เนี่ยนะครับ เวลานะครับเราแนะนำนะครับลูกหลานเหลนโหลนใช่ไหมครับได้ค่าแนะนำไปแล้วได้จับคู่แล้วนะครับเราก็จะได้รายได้จากการช่วยเหลือทีมงานให้มีรายได้อย่างสมมุติว่านะครับคุณนะครับมี G1 มีรายได้นะครับบริษัทจะคูณให้เราเนี่ยคิด 25% นะครับ 25% แล้วถ้า G2 นะครับมีรายได้จากการ จับคู่นะครับบริษัทก็คูณให้อีก 10% นะครับ G2 นะครับ ต่อไปก็เป็น G3 G3 มีรายได้บริษัทคูณให้ 5% นะครับ G4 นะครับชั้นที่ 4 มีรายได้บริษัทก็คูณให้ 5% แล้วก็ G5 นะครับมีรายได้บริษัทก็คูณให้อีก 5% มาดูตัวอย่างครับว่าถ้า G1 มีรายได้สูงสุดจาก Binary นะครับ 25% ก็คือสูงสุดคือวันละแสนใช่ไหมครับแสนหนึ่ง 25% คือ ก็จะคูณเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับจากแสนก็คือวันละ 25,000 บาท อันนี้ต่อวันนะครับเดือนหนึ่งก็คือ 750,000 บาท นะครับต่อเดือนต่อคนนะครับซึ่งถ้าเป็น G2 นะครับ ถ้า G2 ได้เต็ม max คือวันละแสนใช่ไหมครับเราก็บริษัทก็จะคูณให้ 10% ก็คือวันละหมื่น ต่อวันให้กับเรานะครับ G3 นะครับเต็ม max คือวันละ 100,000 นะครับ 5% คือเราจะได้วันละ 5,000 บาท ต่อวันนะครับต่อคน G4 ก็ 5,000 บาทต่อวันต่อคน นะครับ G5 ก็ได้ 5,000 บาทต่อวันต่อคนนะครับแล้วก็ roll up นะครับแล้วก็ roll up ขึ้นไปซึ่งถ้าใครนะครับ ไม่ได้รักษาคุณสมบัติในการที่จะรับรายได้นะครับก็จะ roll นะครับข้างล่างก็จะ roll ขึ้นไปหาตำแหน่งที่สูงสุดคือแพลทินัมเพราะอะไรครับ matching เนี่ยนะครับ matching ชั้นคนที่เป็นตำแหน่ง bronze นะครับ bronze matching นี้จะไม่ได้นะครับ ได้ค่าแนะนำได้จับคู่แต่จะไม่ได้ matching คนที่เป็นตำแหน่ง silver จะได้ matching ชั้นลูกนะครับ G1 บวกกับ G2 ได้ 2 ชั้นนะครับคนที่เป็นโกจะได้ G1 บวก G2 แล้วก็บวก G3 นะครับคนที่เป็นแพลทินัมเท่านั้นครับที่จะได้หมดเลยนะครับ G1 บวก G2 แล้วก็บวก G3 แล้วก็บวก G4 แล้วก็บวก G5 นะครับ5ชั้นลึกแบบนี้ครับ ดังนั้นถ้าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ดำรง คุณสมบัติของตำแหน่งสูงสุดนะครับข้างล่างก็จะ ไหลขึ้นไปรายได้จากข้างล่างนะครับไม่ตัดทิ้งนะครับรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่จะยกนะครับ auto นะครับเป็นเขาเรียกว่าไปให้กับตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งแพลทินัมที่สูงขึ้นไปนะครับก็จะรับทั้งหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรายได้ matching เนี่ยคุณแค่รักษาคุณสมบัตินะครับก็คือ500 PV 500 บาทต่อเดือน ต่อเดือน 500 PV 500 บาทต่อเดือน เพื่อรับรายได้ matching ข้อนี้นะครับ ซึ่ง 500 PV 500 บาทต่อเดือนเนี่ยไม่ได้เอายอดตรงนี้ไปคำนวณให้คนข้างบนนะครับ แต่นะครับที่นี่นะครับจะ นำยอดที่เรารักษายอดซื้อซ้ำเนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็น 50-50 ฝั่งซ้ายนะครับกับฝั่งขวานะครับได้ นะครับ250 PV เนี่ยเอาไปไหน เอาไปนะครับไปให้กับคนที่อยู่ล่างสุดนะของสายงานของท่านเลยนะครับถือว่าสายงานของท่านนะครับล่างสุด นะมีกี่คนก็แล้วแต่ครับแต่คนที่อยู่ล่างสุดนะสมมติว่าเป็นนาย A นะครับก็จะได้ยอดจาก250เนี่ยนะครับ คนแรกเลยนะครับ250คนข้างบนก็จะได้ตามมาครับคนแรกได้คนข้างบนนะครับที่อยู่ในสายงานด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ250ก็จะได้ทุกคนเลย นะครับ250 250แล้วก็ขึ้นมาฝั่งซ้ายของท่าน250นะครับฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันครับคนที่อยู่ล่างสุดใน B ก็จะได้250ด้านขวาไปแล้วคนข้างบนก็จะได้นะครับคนละ250ไหลขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาอยู่ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายแล้วก็มาจับคู่ให้เราจากการรักษายอดของเราเองนะครับนี่คือแผนการตลาดที่แบบ ปฏิวัติวงการนะครับของธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับที่ Common Corporation ครับ